ในช่วงขององค์การแข่งขันรอบแรกทีมจากแต่ละประเทศต่างแสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ รูปแบบการเล่นฟุตซอลที่รวดเร็ว การต่อบอลที่แม่นยำและการทำประตูที่เฉียบคมทำให้ทุกแมตช์เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แฟนกีฬาที่เข้าชมในสนามต่างส่งเสียงเชียร์อย่างต่อเนื่อง สร้างบรรยากาศที่คึกคักและเร้าใจตลอดการแข่งขัน หนึ่งในจุดเด่นของ เอส เอ เอฟ เอฟ Futsal สองพันยี่สิบหก คือการเปิดโอกาสให้นักกีฬารุ่นใหม่ได้แสดงฝีเท้าในเวทีระดับนานาชาติ นักเตะหลายคนถูกจับตามองจากผู้เชี่ยวชาญและแฟนกีฬา ว่าอาจก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นของวงการฟุตซอลในอนาคต นี่จึงไม่ใช่เพียงการแข่งขันเพื่อชัยชนะเท่านั้น แต่ยังเป็นเวทีแห่งโอกาสและความฝันของนักกีฬาอีกด้วย ในส่วนขององค์การแข่งขันฟุตซอลหญิงกระแสตอบรับจากสังคมถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างมาก หลายฝ่ายมองว่านี่คือสัญญาณบวกขององค์การพัฒนากีฬาสตรีในเอเชียใต้ นักกีฬาหญิงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความเร็วและทักษะที่ไม่แพ้การแข่งขันระดับใด ทำให้แฟนกีฬาจำนวนมากหันมาให้ความสนใจฟุตซอลหญิงมากยิ่งขึ้น ผู้จัดการแข่งขันยังให้ความสำคัญกับมาตรฐานการตัดสินและความเป็นธรรมในเกม โดยมีผู้ตัดสินที่ผ่านการอบรมตามมาตรฐานสากล เพื่อให้ทุกแมตช์เป็นไปอย่างโปร่งใส และลดข้อถกเถียงที่อาจเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือให้กับทัวร์นาเมนต์ และสร้างความมั่นใจให้กับทีมที่เข้าร่วมการแข่งขัน นอกจากการแข่งขันในสนามแล้วบรรยากาศนอกสนามก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กัน กิจกรรมสำหรับแฟนกีฬาการถ่ายภาพกับนักกีฬาและการถ่ายทอดสดผ่านสื่อดิจิทัล ทำให้ เอส เอ เอฟ เอฟ Futsal สองพันยี่สิบหก กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว แฮชแท็กเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในหลายแพลตฟอร์ม นักวิเคราะห์กีฬาระบุว่าการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ส่งผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศในระดับนานาชาติ ทั้งในด้านกีฬาการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจโดยเฉพาะการดึงดูดนักท่องเที่ยวและแฟนกีฬาจากต่างประเทศ ซึ่งช่วยกระตุ้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจในหลายภาคส่วน สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในช่วงต่อไป ความเข้มข้นจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทุกทีมต่างต้องการเก็บคะแนนเพื่อผ่านเข้าสู่รอบลึก แฟนกีฬาสามารถคาดหวังได้ถึงเกมที่ดุเดือดขึ้น กลยุทธ์ที่หลากหลายและโมเมนต์สำคัญที่อาจกลายเป็นภาพจำของทัวร์นาเมนต์นี้ การแข่งขัน เอส เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลหญิงและชาย สองพันยี่สิบหก จึงไม่ใช่เพียงรายการแข่งขันกีฬา แต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การเติบโตความร่วมมือและพลังของกีฬาฟุตซอลในภูมิภาคเอเชียใต้ ที่กำลังก้าวไปสู่อนาคตอย่างมั่นคง